เมืองขอนแก่น นี่คือศึกยิ่งใหญ่ที่ครูเท่าชนะทรัพย์แก้วโปรโมเตอร์หมายเลขหนึ่งในยุคนั้นเป็นผู้จัด ดูลีลาการไหว้ครูของยอดมวยเมืองตรังครับ แหมเหลือเกินจริงๆครับสวยงามมาก ยกที่หนึ่งครับแตะนวมตามประษายอดมวย จิตติเมืองขอนแก่นนั้นยอดมวยจากแก่นนครนะครับขอนแก่น ขยับขยับเข้าไปหา พุฒนี่ดูกล้ามท้องไม่ค่อยมีนะครับมวยก็รูปร่างไม่ได้ใหญ่โตครับแต่ว่า เปรียวเหลือเกินว่ากันนะครับเขี่ยข้างล่างทีหนึ่ง ศึกครั้งนี้ถือว่าเป็นศึกแห่งความเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อย่างไรครับติดตามชมกัน ถือว่าเป็นสุดยอดจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ พุฒนั้นก็แหมถามว่าอาวุธอะไรของพุฒน่ากลัวก็บอกน่ากลัวทุกอย่างสายตาก็ดีสมองดีสติปัญญาดี จิตตินั้นนี่เสชายนะครับดิษยเดช ผู้ยิ่งใหญ่ของเวทีลุมพินีในยุคนั้นครับวางแข้งขวาทีหนึ่ง จิตตินั้นได้หลายอย่างแต่ว่าเข่าโอ้โหเกือบไปแล้วครับเข่าสวยงามครับ พุฒขยับขยับแม่พุฒนี่กาดมวยนี่ฟรีครับสบายสบายไม่มีเกรงเลยนะครับ ขยับนิดหนึ่งวางแข้งจิตติดึง ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบ พูดถึงพุฒแล้วก็ ไม่ต้องบรรยายกันมากครับเพราะว่า นักมวยยอดเยี่ยม ที่ผู้สื่อข่าวยกย่องนะครับว่าเป็นยอดมวยไทยถึง3ปีนะครับ18 19 20โด่งดังในช่วงปี 2515 ถึง 2525 จิตตินั้นดัง 2518 ถึง 2524 หมดยก ดูภาพช้าครับ วางแข้งคืนแข้ง มาประสานแข้งกันชิงจังหวะแล้วครับ ยกที่3ครับ พุฒปัจจุบันนี้อายุ 42 นะครับก็มีสวนยางที่เมืองตรัง 60 ไร่ภรรยาก็เป็นครูนะครับรับราชการ ลูก3คนคนโตเป็นหญิงอายุ 18 ที่เหลือ2คนอายุ 15 กับ 10 ขวบนั้นเป็นชายก็ยังเรียนหนังสืออยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โห เกือบเล่นการคอแล้วไหมล่ะ ก็ฐานะความเป็นอยู่สบายๆเลี้ยงไก่ชนบ้างรับเทรนมวยให้เพื่อนฝูงบ้างโดยเฉพาะค่ายของคุณใหม่เมืองคอนครับ วางแข้งขวาทีหนึ่ง จิตติก็กลับไปทำงานบ้านเกิดนานๆจะมาสนามมวยในกรุงเทพสักครั้งหนึ่งครับ เขี่ยข้างล่าง จิตตินี่ไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าปะทะกับยอดมวยในยุคนั้นนี่มากมายเหลือเกินครับเริงศักดิ์หนองคายนรงน้อยประวิตรขาวสดขาวผ่องโพไซ เอาละครับประสานแข้ง เอาละครับจิตติวางซ้าย เหน็บเข่านี่ครับจิตตินี่เด้งสวย มวยคู่นี้รูปร่างนี่สวยทั้งคู่ครับเป็นมวยที่รูปร่างเพรียวมาก ไม่ใช่แหมกล้ามเนื้อเป็นมัดๆยังชายงามเลยนักกล้ามครับ โอ้โหวางแข้ง เป็นมวยที่เตะสวยจริงๆนะครับพุฒซ้ายขวานี่ ถามว่าถนัดข้างไหนนี่ต้องกลับไปถามแม่เพราะว่ามันเหมือนกันหมด จิตตินี่มวยเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ยันยันเอาไว้ครับชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะมวยคล้ายกันบางทีชกกันยากชกกันลำบากครับวางซ้ายทีหนึ่ง โอ้โหแทงซ้ายเด้งครับ ลูกหนุ่มนั่นก็อยู่ที่จิตติครับวันชกนั้นอายุ21พุฒนั้น25ขยับขยับเข้าไป แหมเตะลำบากครับยกบังเอาไว้เอาครับแลกซ้ายหมดยกที่3ดูภาพช้าครับ ก่อนชกนั่นแหมใครๆก็วิจารณ์ว่าโอ้โหลูกนี้เกือบก้านคอ ยกที่4ครับ ก่อนชกใครๆก็บอกว่าแหมพุฒนี่แบเบอร์อะไรอย่างนั้นหรือว่าถ้าพูดภาษาคนแหมชอบเล่นไฮโลก็บอกแหมเหมือนเปิดถ้วยแทง ดูกันต่อครับว่าจริงหรือเปล่าแบเบอร์หรือเปิดถ้วยแทงหรือเปล่า พุฒก็พลิ้วเหมือนเดิมครับเป็นมวยที่ออกแข้งได้สวยครับเตะผิดยังสวยนะครับพุฒนี่ ดูครับเต้นเข้าเต้นออก ดูมันเนียนตาดูครับวางแข้งแหมเตะแล้วถีบยันซะด้วย จิตติเดินแล้วครับ ขยับขยับเข้าไปพุฒตอนนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ ไม่ปึงปังว่ากันอย่างนั้นครับ ปึงปังนี่ต้องช่วง20 21 22 23นี่มาถึง25แล้ว วางแข้ง นี่เป็นยกที่4ครับ มวยคู่นี้นี่เล่นไปทางอาวุธยาวครับ ชิงจังหวะชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบ วางแข้งเอาครับวางแข้งซ้ายคืนด้วยขวา แม่พุฒดูครับซ้ายกับขวาเท่ากัน แม่จิตติจะโยนข่าวพุฒหมุนตัวเบี่ยงหลบเลยครับ สายตาเร็วแล้วก็ หลบหลีกดีเหลือเกินครับเอาละครับจิตติมั่นใจในข่าวของตัวเองครับ แยกออกมา นี่ชกกันเมื่อ17 ปีที่แล้ว จิตติก็ ผลีผลามไม่ได้นะครับมวยจังหวะนี่ และยิ่งชกกับพุฒเนี่ยไปผลีผลามนี่แม่มีสิทธิ์หลงร่องแข้ง ขยับขยับ ต่างคนต่างไม่เข้าครับยืนอยู่กลางเวที อย่างกับฟุตบอลเน้นเล่นอยู่กลางสนาม ได้กันทีก็ดึงจังหวะหลบพุฒจะคืนไหมมาจะโดดแต่โดนถีบยัน กรรมการขวางไว้ครับเพราะว่าขาไปเกี่ยวเชือก ชิงจังหวะกันครับ อย่างว่าครับมวยจังหวะฝีมือนี่หลงเหลี่ยมกันดอกเดียวบางทีแพ้กันได้อ้าวครับหมดยกที่4ผู้ชมเนี่ยเชียร์ข้างไหนก็เกรงไปหมดนะครับมวยชิงจังหวะนี่ วางแข้งมาคืนแข้งเอาแล้วครับ คืนด้วยซ้ายไม่โดน ลูกนี้จะโยนครับดูพุฒหมุนตัวนะครับ นี่ครับดูครับหมุนตัว กะโยนเข่าลอยยกสุดท้าย มวยคู่นี้นี่ดูแล้วก็ให้คะแนนยากเหลือเกินนะครับ กางเกงสีจางก็พุฒล้อเหล็กครับ ยอดมวยเมืองตรัง จิตตินี่แม้ว่าจะไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับแต่ว่าปะทะกับยอดมวยระดับแชมเปี้ยนทั้งสิ้นแล้วก็เคยได้ตำแหน่งยอดมวยนะครับเมื่อปี 2520 สมัยนั้นยังไม่มี ตำแหน่งนักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเหมือนเดี๋ยวนี้ครับ ตำแหน่งยอดมวยก็คือตำแหน่งนั้นครับ เหมือนแชมป์โลกแบดมินตันก็คือแชมป์ออลอิงแลนด์ครับถือว่าเป็นแชมป์โลกอย่างไม่เป็นทางการ ขยับขยับ เล่นกันกลางเวทีครับ ดูครับพอมวยชิงจังหวะนี่ไม่กล้าเข้ากันใกล้ๆนะครับ หลงกันดอกเดียวเม็ดเดียวนี่ดูครับดึงจังหวะ วางแข้ง บางครั้งนี่คนชอบมวยบู๊นี่จะไม่ชอบมวยชิงไหวชิงพริบแต่บางคนนี่ชอบมวยแบบนี้นะครับดึงจังหวะ ต่อสู้กันด้วยสมองของทั้งเทรนเนอร์และของนักมวย ดูแล้วนี่ไม่เสียวไส้ ขยับขยับจะต้อนครับจะต้อนให้เข้าเชือกแต่ว่าต้อนแบบปรีผลามมวยบู๊ก็ไม่ได้ครับ เพราะจิตติวันนั้นแหมเปรียวเหลือเกินครับอายุ21เรียกว่ายังเปรี้ยเลยครับวางซ้ายทีหนึ่ง เตะแล้ววนหนีซะด้วยครับ พุฒนี่ก็ไล่ลำบากเพราะว่าจริงๆแล้วโดยธรรมชาติของพุฒนั้นไม่ใช่มวยไปวิ่งไล่ใคร จิตติไม่เข้าครับวางแข้งพุฒหมุนวนตามครับผ่อนหนักเป็นเบา การหมุนวนในลักษณะนี้นี่เดี๋ยวนี้ก็หายไปนะครับ หมุนวนตามแข้งนี่ดูครับ หนักเป็นเบาทันทีครับ เขาเตะซ้ายก็หมุนไปทางซ้ายมือของตัวเอง หมดยกแล้วดูไม่ออกครับว่ากรรมการจะให้ใครครับเพราะมวยนี่เน้นกันชิงจังหวะกรรมการชูมือให้จิตติเมืองขอนแก่นชนะแบบหักปากกาเซียน